วันนี้เนี่ยแน่นอนฮะผมจะมาแจ้งข่าวนะหรือเป็นข่าวเก่าสักนิดหนึ่งนะครับแต่ก็อยากจะมาแจ้งเพื่อทราบจะได้โปรโมทช่องสำรองด้วยเพราะว่าในวันอาทิตย์ที่ 17 ที่ผ่านมานะช่องของผม FIFA WaTaFak ช่องหลักเลยนะได้ถูก YouTube ทำการแบนนะฮะข้อหาละเมิดกฎชุมชน YouTube เขาแจ้งข้อหามาว่าในคลิปคลิปหนึ่งเมื่อประมาณ 4 ปีที่แล้วได้ทำการละเมิดนะฮะแล้วมึงเพิ่งมาแจ้งตอนนี้วันนี้ผมมีแว่นกรองแสงที่ผมใช้อยู่มาแนะนำนั่นก็คือแว่น Ophtus Zero ใส่แล้วสบายตาถ้าผมเล่นเกมได้นานขึ้นสามารถสั่งซื้อได้ลิงก์ด้านล่างอย่าลืมใช้โค้ด FIFA WaTaFak เพื่อรับส่วนลดด้วยนะครับผมใครที่ต้องการซื้อขาย ID เกม FIFA Online 4 IDM ล้วนรับดึงนักเตะขายยากบริการส่งกิฟต์ราคาถูกติดต่อเพจเจนันเกมมิ่งขายถูกรับซื้อออนไลน์ปลอดภัย 100% ลิงก์เพจด้านล่างเลยครับมี ID ROV รับเติม Free Fire Fantasy Town ราคาถูกด้วยนะต้องบอกก่อนว่า YouTube เนี่ยคือถ้าเกิดโดนข้อหาประมาณเนี้ยน่าจะ 3 ครั้งภายในระยะเวลาที่เขากำหนดติดกันภายใน 3 เดือนหรือว่าอะไรเงี้ยคือช่องจะโดนน่าจะโดนปิดถาวรแล้วนะเท่าที่ผมศึกษามานะครับก็อันนี้ไม่ชัวร์นะใครมีข้อมูลที่ชัวร์ก็พิมพ์บอกได้นะวันนี้ก็มาเล่าเรื่องราวนะฮะว่าโดนแบนอย่างไรข้อหาที่ผมโดนแบนตอนนั้นเนี่ยเขาแบนอยู่ 2 อาทิตย์นะห้ามทำอะไรเลย 2 อาทิตย์เป็นข้อหาที่ร้ายแรงนะร้ายแรงก็คือมันจะมีรวมๆกันนะห้ามการพนันห้ามค้าขายอาวุธปืนมีลิงก์ร้านขายอาวุธปืนห้ามค้าประเวณีห้ามขายยาห้ามขายอวัยวะห้ามอะไรประมาณเนี้ยท่านผู้ชมคือผมจำไม่ได้หมดอะแต่ข้อหามันประมาณเนี้ยคือนี่แหละนะฮะเป็นเหตุผลที่ <laughs> ทำไมแบบว่าจริงๆแล้วมีอ่างหลายอ่างนะครับผมคือติดต่อเข้ามานะอยากลงสปอนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมรับไม่ได้นะ YouTube มันห้ามไงไอ้เหี้ยเขาบอกว่าเฮ้ยจานเอาไหมเอาไหมสักหน่อยไหมขอลงโปรโมทหน่อยเนี่ยเดี๋ยวเปิดเมมให้เลยเดือนละแสนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เปิดเมมไว้เลยอาบเต็มที่เลยจานเดือนละแสนอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ไม่ได้ หยอกหยอกนะหยอกหยอกเฮียไม่มีหรอกไม่มีซึ่งคลิปนั้นเนี่ยมาจากคลิปไหนเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนคลิปนั้นก็คือคลิปนี้ครับนี่อัพโหลดไว้เมื่อ2 พย 2016นะครับผมกี่ปีมาแล้วไม่รู้นะฮะรีวิวเอโต้ patch ใหม่ FIFA เลย3จะ5 ปีแล้วเนี่ยพยนี้ก็จะครบ5 ปีแล้วคลิปนี้นะครับผมปิดส่วนตัวไว้เลยกูจะลบทิ้งแม่งให้ด้วยนะครับไอ้เหี้ยอยู่ดีก็โดนข้อหาเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะว่าในคลิปมันมีเหี้ยอะไรบ้างที่น่าจะเข้าข่ายนะครับมันจะเข้าข่ายหรือไม่นะใน description เลยเนี่ยก็ไม่มีนะไอ้กูก็มีแค่ร้านขายจอยนะซึ่งกูก็กดเข้าไปดูเขาก็ยังขายจอยนะเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนไปค้ายาค้าอาวุธค้าประเวณีอะไรก็ยังนะมีลิงก์ donate อะไรอย่างเงี้ยนะก็ไม่ต้อง donate แล้วนะมัน donate มาก็ไม่ได้แล้วนะฮะดูโหสเปคคอมสมัยนั้นไอ้เหี้ยคอมไม่โคตรกากอะคอมกากสัสๆอะท่านผู้ชมคือเข้า YouTube ยังไม่ได้เลยมั้งสเปคแบบเนี้ยสมัยนี้นะโอ้โหนะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะว่าเป็นยังไงนะ โอ้โห ฉลามช็อป เนี่ยลิงก์ด้านล่างอะ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel FIFA WaTaFak นะครับอยู่กับผมก็เกม FIFA Online 3
เฮียพอไอสัตว์โอ้โหอันนี้คือสมัยเสียงไม่ยังเห่อหมอยเลยนะท่านผู้ชมโอ้โหคือแบบว่าเกรงสุดๆนะครับสวัสดีครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็สู่ FIFA WaTaFak แล้วก็อยู่กับผมนะครับแล้วก็เอโต้นะครับคือแบบว่า patch นี้คือแบบว่าโคตรเฟียวครับอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเห่อหมอยเฮี้ยท่านผู้ชมกูไม่อยากดูเฮี้ยกูอยากลบทิ้งไอสัตว์กูไม่อยากอ๋อกูรับไม่ได้กูรับไม่ได้ดูอีกสักหน่อย
อีกแล้วเหมือนเดิมนะฮะก็สำหรับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวนักเตะ
เหมือนเดิมด้วยนะ
XI กันอีกตัวหนึ่งนะครับ
อุ้ย รีวิวนักเตะ XI ด้วยมึง
เป็นนักเตะที่มันมีคนถามเข้ามาเยอะมากนะครับน่าจะเยอะ
โอ้ยมีคนถามเยอะจริงอ๋อถามจริงไม่เชื่อกูไม่เชื่อนะฮะในคลิปนี้ก็ไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะผู้ชมก็มีเอโต้ทั้งคลิปอ่ะคือบอกแค่นี้นะเนี่ยมีเอโต้เนี่ยสมัยฟีฟ่า 3 โอ้ยถือว่าโอเคเลยว่ะ
ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคมากนะเอโต้ฮะนี่ฮะ นี่ก็จ่ายมาครับผมลูกนี้ยังไงคนเข้าไป้
เจ๊ โอ ย
เสาแรกครับผม
โอ้โหหมอยสัสๆโคตรหมอยไอ้เหี้ยโอ้เนี่ยทั้งคลิปแบบไม่มีเหี้ยอะไรเลยดีที่สุดคือท้ายคลิปอ่ะ
สวัสดีครับบาย
นี่สวัสดีครับบายด้วยให้ฟังสวัสดีครับบายดิ
สำหรับวันนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับผมสวัสดีครับบาย
อุ้ย กูถามจริง เนี่ยดีสุดคือท้ายคลิป แค่นี้เลยมีคนดูตั้ง 70,000 มันดูกันเข้าไปได้ยังไงวะกูถามแค่นี้ไอ้เหี้ยกูดูไม่ลงนะครับท่านผู้ชม โอ้โหเทพเจ้าแห่งความเฮอหมอยอ่ะคือถ้าถามว่ายุคนั้นเนี่ยใครเฮอหมอยที่สุดในเกมฟีฟ่าในประเทศไทยเนี่ยมันต้องมีชื่อผมนะฮะติดอันดับต้นๆนะครับผมวัยรุ่นเฮอหมอยติด top 10 อันดับโลกอ่ะเข้าใจไหม และทีนี้ผมได้ผ่านเรื่องราวการโดนแบนมาได้อย่างไรนะฮะเดี๋ยวผมเล่าต่อนะคือแบบว่าพอผมโดนแบนใช่ไหมผมก็เข้าไปดูคลิปนะฮะคลิปคือมันโดนเอาออกจาก YouTube ไปเลยนะคือไม่สามารถ search แล้วไอ้นี่ได้นะต้องกดเข้าไปดูในอะไรก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วคือโดนเอาคลิปออกไปเลยอะผมก็ไอ้เหี้ยตกใจไอ้สัตว์กูไม่เคยเหี้ยจริงปะเนี่ยข้อหาร้ายแรงด้วยผมก็นั่งดูไปก็ไม่เห็นมีอะไรที่ผิดตามที่มันบอกเลยวะแล้วแบบว่าลิงก์เลิงอะไรก็เข้าไปดูก็แบบฉลามชอบเขาก็ขายจออยู่นี่หว่าเหี้ยเขาก็ไม่ได้ไปขายอย่างอื่นก็ไม่หรือเปล่าวะหรือว่าเขาแอบขายหรือเปล่าวะกูก็ไม่รู้ไงผมก็ตรวจตาตรวจเช็คแล้วก็ยื่นอุทธรณ์ไปนะครับผมยื่นอุทธรณ์แล้วผมก็พิมพ์อุทธรณ์ไปว่าในคลิปเนี่ยไม่มีอะไรที่ผิดกฎชุมชน YouTube นะครับอะไรอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นประมาณชั่วโมงนึงอ่ะแม่งก็ปลดแบนผม <laughs> ไอ้สัส คือ YouTube เนี่ยมันจะทำงานโดยใช้ AI นะฮะ AI มันก็จะไปตรวจจับนู่นนี่นั่นถ้ามีอะไรที่เข้าข่ายมันก็จะลงโทษเลยนะฮะโดยอัตโนมัติทุกอย่างคือ AI แม่งมั่วนะครับบอท YouTube แม่งมั่วนะฮะคือถ้าเกิดมันทำมั่วเนี่ยแล้วเราไม่โอเคแล้วแบบเฮ้ยไอ้เหี้ยกูไม่เห็นผิดเลยอะไรเงี้ยเราสามารถยื่นอุทธรณ์ได้นะครับพอยื่นอุทธรณ์เนี่ยคนที่จะมาตรวจสอบเนี่ยก็จะเป็นคนจริงๆแล้วนะฮะเป็นมนุษย์เยี่ยงเรานะครับผมเป็นสามัญชนที่แบบว่ามีสมองไม่ใช่เป็น AI เหมือนไอ้บ๊อบบี้นะฮะก็เขาก็มาตรวจสอบแล้วเขาก็เห็นว่าในคลิปเนี่ยมันก็ไม่มีเหี้ยอะไรที่ผิดกฎนะครับผมเขาก็ปลดแบนให้ผมแค่นี้นะฮะจบแล้วท่านผู้ชม อันนี้คือประสบการณ์การโดนแบนครั้งแรกนะครับจริงๆผมก็โดนผิดกฎ YouTube ก็บ่อยนะจริงๆมีอีกรอบหนึ่งที่แบบว่าผิดหนักเลยข้อหาหนักข้อหาอะไรไม่รู้จำไม่ได้มาจากแอปพลิเคชันหนึ่งที่เคยมาเป็นสปอนเซอร์ผมนะครับซึ่งแอปนั้นเนี่ยตอนแรกมันก็ไม่มีอะไรหรอกพอผ่านไป 2-3 ปีอะแอปนั้นมันก็แบบว่าผิดกฎ YouTube นะฮะ 2-3 ปีแล้วนะคลิปเก่าแล้วก็อยู่ดีเขาก็ไล่แบนโฆษณาจากแอปเนี่ยใครที่เคยลงสปอนเซอร์ไว้แม่งโดนหมดเลยเหี้ยแบบแม่งลงทุกช่องอะผมบอกเลยคือแบบว่ายูทูบเบอร์ทั่วไทยอะอาจจะบอกว่าทั่วโลกเลยก็ได้แม่งเกือบต้องปิดช่องแล้วเปิดใหม่หมดเลยนะท่านผู้ชมเพราะว่าแอปเหี้ยเนี่ยนะครับผม <laughs> ประมาณนั้นอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็ฝากช่องสำรองไปหน่อยแล้วกันฮะช่องสำรองก็ง่ายๆนะครับผมพิมพ์ครูไวนะครับผมครูไวครูนี่ KU นะนี่อันนี้ช่องสำรองผมนะวันนี้เพิ่งลงคลิปใหม่แล้วนะ Dead by Daylight นะมึงโอ้โหแบบว่าชื่นชมชื่นชอบนะก็ไปกดติดตามกันได้นะคลิปแรกกูนี่โอ้โห3 ปีที่แล้วนะคนดูเป็นแสนเลยนะมึงธรรมดาที่ไหนคลิปเดียวอะแสนวิวอะคลิปแรกเลยอะไอ้เหี้ยทำแบบ AV อะไรเงี้ยหนังโป๊อะไรเงี้ยรีวิวอ่างอะไรเงี้ยผมบอกเลยดังกระช่อนนะ <laughs> YouTube อะทำช่องใหม่ไม่ง่ายนะมึงใช่ไหมคือผมเนี่ยจับจุดได้รู้ไงคนเงี่ยนแม่งเยอะในสังคมชาวเน็ตอะชาวเน็ตแม่งคนเงี่ยนเยอะกูก็ทำจัดอันดับแม่งเลยนะAV นะ100 กว่าคนนะท่านผู้ชมไอ้เหี้ยใครเงี่ยนนี่ก็ต้องมีคลิกบ้างอะท่านผู้ชมเชื่อกูเถอะนะฮะไอ้เหี้ยแบบเฮ้ยมีใครจับจำที่กูไม่เคยดูบ้างวะอะไรก็เข้าไปคลิกดูสักนิดนึงอะไรเงี้ยเฮ้ยน้องคนนี้แม่งใช้ได้ว่ะอะไรเงี้ยเขาก็เฮ้ยเอาไปต่อยอดไงไปต่อยอดไงไป search ต่ออะไรเงี้ยมีประโยชน์เข้าไปอีกนะครับผมมีประโยชน์เข้าไปอีกใครบอกไม่มีประโยชน์ไอ้เหี้ยครัวควยขี้เกียจถ่ายไม่รู้จะทำกับข้าวเลยผมไม่ใช่เป็นคนที่ทำกับข้าวไงสั่งมากินอะซื้อกินอะปกติซื้อกินรีวิวสามมชรีวิวยังไงวะจานแม่งแนะนำคนไม่ตรงปกไอ้เหี้ยมันก็เข้าไปศึกษานี่มันก็ไม่ตรงปกมันก็เป็นเรื่องปกติของวงการนี้อยู่แล้วมึงเข้าไปมึงไม่ตรงมึงก็จะได้รู้ไงว่าเอ้ยอีน้องคนนี้แม่งไม่ตรงปกว่ะอะไรเงี้ยมันก็ปกติปะวะต้องอัปเดตหน่อยมันเก่าแล้วใช่ไหมเดี๋ยวทำคลิป EP 2แม่งเลยโอ้ยุคนี้นี่แบบว่าแจ่มๆแม่งเยอะนะฮะ EP 2ต้องมารีวิวอาหารโอ้โหไม่เอาขี้เกียจเลยขี้เกียจถ่ายอะเวลาไปหาอะไรแบบอร่อยๆกินอะไรเงี้ยกำลังจะอร่อยอยู่แล้วไอ้เหี้ยต้องมานั่งถ่ายนั่ง insert นั่งนู่นนี่นั่นไอ้เหี้ยเย็นหมดอะไม่อร่อยละน้องบอลท้าไอดอลไฟไปบอกท้าตู่ไปบอกไอบอลไปท้าตู่ไปไม่ต้องมาท้ากูเดี๋ยวแม่งหลับกลางอากาศอะสงสารเด็กน้อยไอ้เหี้ยแม่งทำหัวโปกไปวันๆโอ้โหมึงมีแรงหรือเปล่ากูถามแค่นี้มึงไม่เห็นกับกูวิดพื้นไปกี่ล้านรอบใช่ไหมตอนเกลือโอ้โหนี่กูนี่ฟิตเปี้ย
Someday we'll all be free. Someday we'll live as one family in a sweet harmony.